สวัสดีครับ แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา เบิ่งพี่น้อง เป็นหยังคือเอาเสื้อมาใส่ เมื่อคืนนอนบ่หลับ บ่ได้ไปคอนเสิร์ต เลยเอาเสื้อมาใส่ <laughs> ห่วมผ้าขาวสาวชานุมาน แอ้มชลธิชา เสื้อตัวนี้ได้มาปีที่แล้วพี่น้อง มื้องานวันเกิดน้องแอ้ม วันที่ 28 มีนา อีก 2 เดือนพี่น้อง อีก 2 เดือน 2 เดือนกว่าก็ฮอดวันเกิดน้องแอ้ม ก็เลยเอามาใส่ซื่อดอก เมื่อคืนน้องแอ้มเล่นอยู่บ้านฝางเนาะ ตำบลบ้านฝาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ หลายๆ คนแฟนคลับตัวจริงน้องแอ้มก็ แฟนเพลงน้องแอ้มก็คือสิได้เบิ่งไลฟ์สดทางช่องคุณพี่สิงห์สองฝั่งเนาะ แฟนเพจเพิ่นไลฟ์ทางเพจนะ ผมเบิ่งตั้งแต่พี่จุ๋มไลฟ์แรกๆ เลย เพิ่น ตั้งแต่น้องแอ้มบ่ได้ขึ้นเวที เพิ่นว่ามื้อนี้น้องแอ้มจะขึ้นเวที เป็นเวทีลิเกเป็นครั้งแรกพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่น้องแอ้มขึ้นเวทีลิเก โอ้ย ลิเกเพิ่นก็มีแต่ผู้งามเนาะ เวทีบักใหญ่เลย ลิเกเพิ่นก็ได้ มีแต่ผู้สวยๆ ผู้งาม ข้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ น้องแอ้มขึ้นเวทีลิเกเป็นครั้งแรก สุดยอดพี่น้อง สุดยอด คนหลายขนาดเมื่อคืน เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดนะ มีแต่รุ่นพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นมาให้กำลังใจน้องแอ้มหลายคัก เต็มเดิ่น เต็มเดิ่นวัด <laughs> สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เมื่อคืน เวทีเมื่อคืนสุดยอด แต่ว่าก็บ่แม่นดนตรีสดนะ ที่เบิ่งเมื่อคืน เพิ่นบ่ได้เล่นดนตรีสด เพิ่นเปิดซาวด์เสียงเอา มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงอาจจะเป็นดนตรีสด เพราะว่าในตารางงาน น้องแอ้มขึ้นเวทีประมาณ 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเล่นชั่วโมงครึ่งเนี่ย จะเป็นดนตรีสด น้องแอ้มเล่นอยู่ คืนนี้เล่นอยู่ศรีสะเกษเนาะ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านของอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็เล่นอยู่บ้านเพิ่นน่ะ เล่นอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ คืนนี้ก็เป็นคิวงานของน้องแอ้ม เสียดายบ่ได้ไป ยังว่าก็สิได้เบิ่งไลฟ์สดคือกันนะพี่น้อง สิได้เบิ่งไลฟ์สดเอาคือเก่า สิได้เบิ่ง <laughs> ไลฟ์สดช่องพี่สิงห์สองฝั่งคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ย นอนบ่หลับ 2 มื้อ 3 มื้อเด้ <laughs> บ่ได้ไปคอนเสิร์ต <laughs> ก็ติดตามน้องแอ้มได้พี่น้อง คืนนี้ เวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน พี่สิงห์สองฝั่งเป็นคนไลฟ์สดเหมือนเดิม ทางเพจคุณพี่สิงห์สองฝั่ง ข้อยบ่มีหยัง ข้อยก็เลยมาทักทาย ไอ้แฟนคลับผู้ที่ติดตามแท็กซี่สุวรรณภูมิแล้วก็แฟนเพลงน้องแอ้มซื่อๆดอก <laughs> คันแม่นได้ไปก็พี่น้องอยู่ราชบุรีเพราะว่ามันบ่ไกลปานใดเนาะอยู่ราชบุรีข้อยนะ น้องแอ้มเพิ่นเสร็จจากคืนนี้แล้วอยู่ศรีสะเกษเพิ่นก็ ตีไปหนองคายพี่น้อง หนองคายโรงแรมรอยัลอากาศเนี่ยอยู่อำเภอเมืองหนองคาย เห็นแม่เล็กเพิ่นว่า งานนี้เป็นงานอิหยังเป็นงานโต๊ะจีนบ่ เป็นงานโต๊ะจีนพี่น้องเสียเงินเด้ โต๊ะละพัน โต๊ะละพันเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดไปก็ไปให้กำลังใจน้องแอ้มได้พี่น้อง ข้อยอยากไปทุกงานแต่ว่าข้อยไปบ่ได้ <laughs> ข้อยบ่มีปัจจัยพาไป <laughs> ยากนำเวียกยากนำขับรถ <laughs> ก็มาส่งข่าวส่งข่าวแค่นี้แหละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ โอเคครับสวัสดีครับ